เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบ เปลือกตา อย่ากดลงในตานะจ๊ะ หลับตาพลิมพลิม เบาๆสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเรานะจ๊ะ และก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ถ้าเริ่มหยุดใจของท่านอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นตำแหน่งที่สำคัญทีเดียว ท่านหยุดใจนิ่งอย่างเดียว โดยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย หยุดใจนิ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้น เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจะไม่ง่ายไปอยู่ในบริเวณ กลางท้องของเรา ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ทำใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย แล้วก็กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง หรือก้อนน้ำแข็งใสๆ ใส บริสุทธิ์ กลม รอบตัว มันดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชร ที่เจียระไนแล้วนะจ๊ะ ไม่มีตำหนิเลย โตแค่ไหนก็ได้ อย่างน้อยก็โตเท่ากับแก้วตาของเรานะจ๊ะ ให้นึกถึงภาพนี้ อย่างเบาๆสบายๆคล้ายเรานึกถึงสิ่งที่เราชอบเราคุ้นเคย เช่นเรานึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว บนท้องฟ้าอย่างนั้นเป็นต้นนะจ๊ะ นึกอย่างสบาย เบาๆสบาย ให้ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจ ให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสบายๆโดยให้เสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องเรา ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึง ดวงใสๆดังกล่าวนี้นะจ๊ะ ใส เหมือนน้ำแข็ง ใส เหมือนกระจก คันช่องที่เราส่องเอาหน้า ใส เหมือนเพชร สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ต้องนึกอย่างเบาๆ สบายๆ ไม่ไปลุ้นไปเร่งไปเพ่งหรือไปจ้อง แต่ให้นึกเบาๆสบายๆนึกได้แค่ไหน ที่สบาย เราก็เอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ เช่นนึกได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ รัวๆลางๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก อย่างนั้นก็ได้นะจ๊ะ นึกอย่างนั้นไปก่อน ให้ต่อเนื่องกันไป อย่างเบาๆสบายๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆพร้อมทั้งผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย แล้วก็นึกภาพภายในไปด้วย ส่วนใครถนัดนึกถึงองค์พระพุทธรูป จะนึกถึงเป็นองค์พระแก้วขาวใส บริสุทธิ์แทนดวงแก้วก็ได้นะจ๊ะ ให้ท่านนั่งขัดสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อน แต่ต้องนึกอย่างสบาย เพราะว่าการเดินทางเข้าไปสู่ภายในนั้น ต้องเริ่มต้นที่ เบา สบาย ง่ายๆ ใจเย็นๆ ไม่ได้ดังใจก็ไม่เป็นไร อย่าไปฮึดฮัดนะจ๊ะ ถ้านึกไม่ออก ก็ไม่ต้องนึก แค่ทำความรู้สึกว่าใจเราอยู่ในกลางท้อง หรือว่า ทำความรู้สึกว่า มีดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ ท่านตั้งอยู่แล้วในกลางท้อง เป็นแต่เพียงเรายังมองไม่เห็นแค่นั้นแหละ ให้รู้สึกว่ามีอยู่ แล้วก็ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวล พร้อมกับภาวนาในใจ เบาๆ สบายๆ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปเรื่อยๆ ประคองใจไปเรื่อยๆ ถ้ามีความรู้สึกว่า เริ่ม กดลูกในตา ลงไปดูแล้ว พอเริ่มรู้สึกตึง ที่กระบอกตาหัวคิ้วหน้าผาก กล้ามเนื้อของร่างกายเริ่มเกร็งแล้ว แล้วก็ปลือปลือตามาสักนิดหนึ่ง พอเยอะเปลือกตา ขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แต่เรา ทอดสายตาลงต่ำ ปลือปลือตาสักนิด แล้วก็ทอดสายตาลงต่ำ พอมีความรู้สึกว่า ผ่อนคลายแล้ว จากการกดลูกในตาไปดู แล้วก็ ค่อยๆ ปิดเปลือกตาเบาๆใหม่ แล้วก็นึกไปสบายๆ ทำซอฟๆ นุ่มๆ เบาๆ เหมือนขนนกที่ ล่องลอยอยู่ในอากาศนะจ๊ะ ฟ่องเบาล่องลอย เป็นอากาศแล้วก็ตกกระทบผิวน้ำอย่างแผ่วเบา ต้องนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆใจใสๆเยือกเย็น ให้บริสุทธิ์ ให้เกลี้ยงเกลา จากสิ่งที่เป็นมลทินของใจ ปล่อยวาง จากความผูกพัน ความคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน และทำใจสบายๆทำประหนึ่งว่า เรากำลัง เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังธรรมปฏิบัติธรรม เฉพาะพระพักตร์ต่อหน้าพระเจ้าอย่างนั้น ประดุจว่าพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่นะจ๊ะ ให้ใจใสๆเย็นๆโดยเฉพาะ สมณเณร รุ่นกองบรรสถาปนา พันรูป ที่เตรียมตัวจะบวช จะได้อุปสมบทได้สองชั้น ภายในเข้าถึงพระในตัว แม้เป็นกุศลนิมิต เห็นองค์พระ ใสๆชัดใสแจ่ม อย่างนั้นก็ได้นะจ๊ะ แต่อย่างน้อยก็เป็นดวงใสๆซึ่งเราก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ประคับประคองใจให้อยู่ภายใน อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการบำเพ็ญสมณธรรม ธรรมของสมณะ ผู้มีความสงบกายสงบวาจา สงบใจแล้ว กายวาจาใจที่สงบที่หยุดที่นิ่งนั่นน่ะ คือกายวาจาใจที่ บริสุทธิ์ บริบูรณ์ สมควรแก่การเป็นสมณะ ใจที่อยู่เป็นสุขแล้วจะสงบ นิ่งอยู่ภายใน เยือกเย็นสุขสดชื่นเบิกบาน เพราะฉะนั้น ลูกก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจ เพื่อการบวชในคราวนี้ จะได้เป็นมหากุศล เป็นมหากตกุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา เป็นลูกผู้ชาย มีบุญเก่า ได้บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีมา ก็จะได้มาบวชสร้าง บารมีเพิ่มเติมกันอีก เราก็จะได้บวชให้ได้สองชั้น บุญนี้ก็จะเกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นกับบิดามารดา โยมพ่อโยมแม่ หมู่ญาติ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน รวมถึงตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นการสร้างมหากุศลนั้นยิ่งใหญ่ทีเดียว จะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในเพศของสมณะ เพราะฉะนั้นก็ให้ตั้งใจกันให้ดี เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชา ก็ให้ตั้งอกตั้งใจ ประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ